สวัสดีครับ พี่น้องป้องไป มื้อนี้ บ่มีข้อมูลในการเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยมาถ่ายเบิ่งหม่องทำงานนี่เบิ่งนี่แหละหม่องทำงาน นี่กับหมู่เฮ็ดงาน นางสาวโชคดีก็นั่งเฮ็ดงานอยู่นี่แหละว่าสิแต่งเพลง เพราะว่าที่เพิ่นสิแต่งเพลงตัดตรงตัดต่อ อ่าเฮ็ดดีมงดีโมเฮ็ดให้อิหยังก็ใส่อ้อเนาะนี่แหละครับมื้อนี้หาข้อมูลบ่ทัน <laughs> พอดีมันอ่าจังไดล่ะ สิร้องเพลงกับตกกับเทินมันสายแล้วแหม ก็เลยสิบ่เฮ็ดงานมื้อนี้วันเสาร์ว่าซั่นเถาะก็เลยสิมากินข้าวเช้ากันพี่น้องเลยพอท้ายเบิ่งรูปนี้ครับสิพาพี่น้องป้องไปมากินข้าวเช้านำกันข้าวเช้าก็นี่แหละนี่แหละกินผู้เดียวนี่เออข้าวเช้าก็มีข้าวโพดนี่พี่น้องข้าวโพดนี่ เนื้อข้าวโพดข้าวโพดข้าวเหนียวนี่อันก็สิมีอันรองท้องจักหน่อยสองขวด <laughs> บ๊ายบายก็ติดต่อไป แล้วก็มีไก่ไก่สามตัว แล้วก็มีลูกชิ้นเนี่ยนี่ข้าวเหนียว นี่นี่นี่ของโปรดนี่ของโปรดมันมากินเบียร์กินเหล้ากินหยังก็ตามต้องมีขนมครก <laughs> อันนี้ก็ลูกชิ้นพี่น้องป้องปลายลูกชิ้นเห็นปะ <laughs> นี่คือกับเทียมคนอายุหลายเนาะกินผู้เดียวลูกเมียเลี้ยดากก็บ่มีนะ <laughs> เออนี่แหละนี่แหละนี่นี่เพิ่นมาหายเลยเห็นมั้งแต่ฮักครั้ง หอมหอมหอมเนี่ยหอมหอมหอมเนี่ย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 นี่นี่มานี่แหละเพิ่นอยากกินลูกชิ้น นี่แหละนี่แหละครับกับข้าวมื้อนี้ก็บ่มีอีหยัง จาที่จ่อยจักเม็ดมีกับข้าวซ้ำเนี่ยเบิ่งเอาพี่น้องอันนี้บ่มันกับข้าวนี่กับแก้ม อันนี้เพิ่นกับแก้มพี่น้องกับแก้มนะ ตันตาหน้าแดนฟังดนตรีไปนำกับแก้มคือข้าวโพดนี่ข้าวโพดนี่ปลูกเองนี่พี่น้องนี่นี่ปลูกเองปลูกเองข้าวโพดนี่ ข้าวโพดนี่ปลูกเพิ่นส่งมาให้ เออนี่ข้าวโพดอันนี้เพิ่นซื้อมาให้นี่นี่ข้าวเหนียวโครงไก่ นี่แหละเป็นกับแก้มอาหารแซ่บๆแบบบ้านๆเฮาเนาะอันนี้ข้าวเช้าเด้อนี่สิบโมงกว่าดอก <laughs> ก็ว่าอันมากินข้าวส่งข้าวเช้านำกันนี่น่ะ เพิ่นว่าเนาะ บางบางเที่ยบ้านเฮานี่กินข้าวเช้า ภาคอีสานกินข้าวเช้าบ่คือภาคอื่นเนี่ย ข้างหน้าเฮ็ดนาเฮ็ดนานี่ปกติภาคอื่นมันกินข้าวเช้าก็สิแปดโมงเก้าโมงกันบ่ ทางอีสานบ้านเฮาช่วงนี้มันไถหดไถนาเด้พี่น้องป้องปายทั้งหลาย ไถหดไถนาจังซี่กินข้าวเช้าก็พูดแล้วบางเที่ยก็สิบโมงเออบางคนสูบวานสูบยาสูบวานแล้วก็สิบเอ็ดโมง ก็ถึงได้พักเองขึ้นเองหน่อยจักสิบยี่สิบนาทีก็ไปลงให้ลงนาอีกพุ่นนี้ อ่า อันอันอันทั้งบ้านเฮาภาคอีสานกินข้าวอันนี้บ่แม่นเอิ้นกินข้าวนี่อันนี้คือ คือคือเป็นกับแจ่ม <laughs> อ่าอ่าอันนี้เป็นกับแจ่มกับผู้เดียวผู้เดียวอีหลีสาบานต่อวันใดก็ได้นี่กินกินผู้เดียวไอ้สองขวดนี่แค่สิพอบ่บุ <laughs> พอยาใส่ว่าติ ช่วงนี้มันเป็นช่วงอันอันฝนตกเดี๋ยวดอกกระจงกระเจียวก็หลายพี่น้อง บ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่ง อ่าอันพวกดอกกระจงกระเจียวนี่กัน มันก็หลายน่ะ ถ้าเป็นว่าเฮาหากินตามบ้านนอกคอกนากบอึ่งเขียดปลาปิ้งปบเอาหลายหากินทองไงทองนาก็บ่อึดยงอึดอยากหรอกพี่น้องอันนี้บ่ได้ใส่กระองเก้าอี้นะนี่ขนมครกเจ้านี่แซ่บ แซ่บขนมครกเจ้านี่พี่น้องเออ ช่วงนี้กับข้าวกับแกล้มซ้ำนี่แหละ เพิ่นว่าหน้าฝนมา เลี้ยวพุ่นละอืมหากินหยังบ่อึดบ่อยากดอกในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวทางอีสานบ้านเฮานี่แหละพี่น้องป้องไป เข้ามาเบื้องนี่ครับมองทำงานปึ๊บเห็นว่าครับนี่แหละก็มานั่งอยู่นี่แหละครับคีย์บอร์ดตัวนั้นก็ใส่ได้แนวใส่ได้แนวโลแลน สมัยตะลึกดำบันพุ่นนะครับเสียงมันดีอยู่ <laughs> ใส่กับคอมเก่าๆนี่แหละพี่น้องป้องไป <laughs> บ่มีหยังสิเป็นอันใส่ใส่ดีเพิ่นดอกเนาะสมกล้าอยู่น่ะคอมก็รุ่นตั้งแต่อัน บักสิบปีขึ้นทั้งนั้นล่ะแต่ละตัวทั้งสิ่งพิมพ์อยู่ซ่อมเองลงวินโดว์เองหมดถ้าผู้ใดสิในเมืองอุบลนะครับใครอยากให้ลงวินโดว์ให้ของแท้ของแท้ส่งมาบ้านเลยก็ได้ครับขับรถมาหน้าบ้านโทรกิ่งกลางไอ้ศูนย์ แปด สาม สี่ เก้า หก สอง สี่ หกนะลงวินโดว์แท้ๆให้เลยครับที่ สองร้อยบาทต่อวินโดว์ว่าซั่นล่ะวะ <laughs> ต่อเครื่องเนาะแล้วก็รับซ่อมคอมแบบร้านไหนซ่อมบ่ได้แล้วมาหาดวงจันทร์เด้อ <laughs> ศูนย์ แปด สาม สี่ เก้า หก สอง สี่ หกคือเก่าเออคอมเก่าๆอยากกู้ข้อมูลข้อมูลก็อ่าโทรศูนย์ แปด สาม เก้านำมาให้ซ่อมที่บ้านโลดบ่โดนกับมือสองมือก็มารับได้ก็ให้เวลาสั่งกันแน่เนาะ <laughs> จังซี่ล่ะสั่งเถาะใส่พวกสั่งคอมพิวเตอร์นี่ใส่ทั้งของห่างๆตัวผัดของผู้อื่นซ่อมให้ผู้อื่นได้แต่ว่าปฏิซื้อของเจ้าของ <laughs> พี่น้องป้องไปเออนี่แหละมื้อนี้อัดคลิปกับว่าท่านนี่แหละมองทั้งทำงานเอานี่ครับมามองนี่เนาะเอามากินกับซ้อมกันพี่น้องป้องไปคลิปนี้ก็ไลฟ์ซ้ำนี่แหละบ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดดอกบ่พร้อม <laughs> เดี๋ยวสิวิ่งก่อน <laughs> อ้าวพอกันคลิปหน้า